คนทำงานกลางคืนที่คุณยังติดสถานการณ์โควิดและก็ยังไม่สามารถเปิดหรือทำงานได้พวกผับบาร์คาราโอเกะสถานกลางคืนนักร้องกลางคืนคอนเสิร์ตอะไรต่างๆนานานะฮะวันนี้เนี่ยรัฐบาลจะให้เงินคุณอีก 5,000 บาทนะครับรายละเอียดก็คือรัฐมนตรีแรงงานเนี่ยเรียกประชุมกับทางสมาคมสมาพันธ์กับผู้เกี่ยวข้องต่างๆก็สรุปแผนมาตรการช่วยเหลือมา3แผนแบบนี้นะครับ กลุ่มแรกเป็นกลุ่มของนายจ้างนะครับให้คุณลงทะเบียนในกลุ่ม SME ฮะ ลงได้นะฮะไปดูใน เพจของกระทรวงแรงงานนะครับ กลุ่มที่2ก็คือกลุ่มคนทำงานกลางคืน ก็ใครทำงานกลางคืนผับบาร์คาราโอเกะนักดนตรีนักร้องอีเวนต์ อะไรต่างๆก็แล้วแต่คนส่งคอนเสิร์ตอะไรก็แล้วแต่นะฮะกลุ่มคนที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 33 อันนี้ได้2เด้งนะฮะมาตรา 33 เนี่ยคุณจะได้เยียวยา ว่างงานจากเหตุสุดวิสัย 50% แล้วและคุณจะได้อีกคนละ 5,000 บาทนะครับ จะได้อีกคนละ 5,000 บาทนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมกลุ่มคนที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมนะครับคุณต้อง1ฮะต้องทำแบบนี้ ต้องลงทะเบียนเป็นประกันสังคมมาตรา 40 ก่อนและต้องมีสมาคมหรือสมาพันธ์รองรับเช่นสมาคมตลกสมาคมนักร้องกลางคืนสมาพันธ์นักร้องกลางคืนอะไรก็แล้วแต่นะฮะให้เขารองรับก่อนนะครับคุณกลุ่มนี้คนกลุ่มนี้เนี่ยก็จะได้ 5,000 บาทครับ ถามว่าจะได้เงิน 5,000 บาทนี้เมื่อไหร่ใจเย็นๆฮะวันนี้สดๆร้อนๆเพิ่งออกจากที่ประชุมเพราะ พอคุยกันเสร็จปั๊บ อ้าวก็ต้องไปอะไรเข้าสู่คณะกรรมการไปสภาพัฒน์เข้าสู่คณะกรรมการกลั่นกรองและเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีจนกว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับจะอนุมัติ วงเงินมานะฮะ คุณถึงจะได้เงินก้อนนี้ผมสรุปให้สั้นๆก็คือว่าสำหรับคนทำงานกลางคืน เดี๋ยวจะต้องมีไปยิบยิบย่อยๆนะฮะว่า อะไรบ้างอันนี้มันเป็นกรอบเฉยๆคนทำงานกลางคืนถ้าคุณอยู่ในประกันสังคมมาตรา 33 คุณได้2เด้งนะฮะเด้งแรกก็คือ ประกันเหตุสุดวิสัยว่างงาน 50% และได้ 5,000 บาท รอครม.ฮะ กลุ่มที่2คือคนที่อยู่นอกระบบประกันสังคมคุณต้องสมัครมาตรา 40 ก่อนและต้องมีสมาคมหรือสมาพันธ์รองรับเงินได้เมื่อไหร่รอครม.นะฮะวันนี้เอาแค่กรอบกว้างๆไปก่อนแต่ยินดีด้วยนะคุณได้เพิ่มอีก 5,000